โอ้พลังงาน พลังน้ำหยดนะครับ ใช้หลัก หยดน้ำ เพื่อ พลังงาน ที่คุ้มค่า ให้น้ำหยดลงมาทีละเล็กละน้อย เพื่อ ความประหยัดใช้น้ำอย่าง คุ้มค่า น้ำทุกหยดมีคุณค่าครับ วันนี้ จะมีกิจกรรม เดินเกี่ยวกับ วันวิสาขบูชานะครับ ฟังเอาเด้อ ท่าน เจ้าคณะ ท่านประกาศเสียงตามสาย เพื่อให้ลูกหลานได้ร่วม